Let's go!
ขอตัวดีๆนะจ๊ะ อือหือ
ความประสงค์ของฉันจะเป็นคำสั่งการของคุณ
กูเป็นตัวกลางนักกดจิตด้วย ไปหา รอสกดจิตคนดีกว่าแบบนี้ เฮ้ยฟาร์มินไอ้ฟาร์มินยานะฟาร์มินมึงยาเอ้ยมึงยาทำอะไรทำอะไรกู นี่ไง <laughs> สะกดจิตก็ไม่ให้สะกดจิตก็ตายไปสิครับรออะไร ไอ้ขับเป็นฆาตกรนะไม่ยอมกดไอ้นี่เลยกดแผนที่กดอะไรเลย เอาเอาเฮ้ย ทำอะไรวะ กดผิดกดติดอ้าวมุดท่อ เอ้ยสไปเนี่ยป่ะนะ อ๋อมีนั่นวะ อย่าบอกมันลากไอ้นั่นไปชุบแล้ว ชิมหายแน่เลยถ้าเราเอาไปชุบเนี่ยไปดูกันดิ มีใครมาปะเนี่ยแถวเนี้ย ขอ เอา เอ้ย โอเคมันตาย
เอ๊ะเมื่อกี้คุณฆ่าสีขาวทำไม เพราะผมออกผมเดินเข้ามาคุณก็ฆ่าขาวเลยนะ
หมอมีปะเนี่ย
แด
สีอะไรครับ
ง
สีอะไรครับ
เอ้าหมอไม่มีชิบหายแล้ว
แดงแดง ผม
โอ้โหชิบหายแล้ว
เดินออกไปแล้วแล้วแดง
หมอไม่มีอ่ะ
ก็
หมอเถื่อนไหมหมอเถื่อนอ่ะ
แล้วผมก็เข้าไปแล้วก็เจอแดงฆ่าไปเลย
สีอะไรค่า
แดง
โอเค
ลีดาลีดาแดง
แดงเป็นโจ๊กเกอร์หรือเปล่าเราไม่รู้นะ
ไอแดงฆ่าเลย
เออ
แม่ออกไปแป๊บเดียวแม่ถูก แม่ขาวถูกฆ่าเลย
ไอเหลืองไม่กดวะ
ไอ้ขาวน่าจะเป็นแฮกเกอร์เพราะไอ้ขาวดุยนะ
เอาเสมอครับ
เฮ้ย
ไปกว่า
มีคนมาตามไหม ไม่มีใครมาตามเลยเว้ย เราไปดูโน่นดีกว่าไหม เอ้าเขียวกดทำไมวะ ต้องต้องไปจัดการเขียวแล้ว
กูได้ยินเสียงแล้วว่าใครเก็บ เก็บเตียวกูแม่ แม่งเป็น spy ด้วย กูรู้เลยว่าใครเก็บเซลล์กู
เอ้ยกดข้ามเลยว่ะข้ามข้ามข้าม
ไอ้เรื่อง มึงเป็นตัวแฝง
กดข้ามเลยกดข้ามมาเลย
เอา ถ้าเราเป็นตัวแฝงเราก็ฆ่าเธอตั้งนานแล้วดี โอ้
มึงกดโหวตมามึงไม่ได้ไม่ได้รู้หาอะไรเลยเขียว
เก็บ ไม่ใช่ไอ้เหลือง ไม่โหวตเหลืองไอ้เหลืองเก็บสีเอง
ไม่แล้วเมื่อไหร่ quest มันจะเสร็จล่ะพี่
เธอกล่าวหาเราอ่ะ
เดียวไม่
เธอเป็นหรือเปล่า
ข้ามไปเลยจบไม่ต้องพูดเยอะไอ้เหลือง
สีเขียว
ไม่โหวตสีเหลืองสีเหลืองแม่ง
โหวตสีเขียวไปเลย
ตาย
ไอ้เขียวมันมันมันไอ้นี่เว้ยไอ้เขียวมันโดนแน่ไอ้เขียวมันไอ้นี่เปล่ากำดักปะเนี่ย ถ้าเขียวกับดักเนี่ยคือชิบหายเลยนะ แม่งไม่เดินมาด้วยเย็ดเข้ ก็จะกดจิตใครได้วะเนี่ย แม่งตัวแฝงมันยอมกดอะไรเลยตัวแฝงเนี่ย เออเพิ่งกด หาทำไปแล้วเหรอ เอ้า <laughs>
เออไอ้เหี้ย
โดนสะกดจิตไปแล้วมึง เอ้ยกระตุกกระตุก หายตัว โผล่ทีนี้ครับ เอ้ยกระจังแม่งเอ้ย
ออกมาจากห้องไฟนี่
เอามีใครเห็นอะไรบ้างครับเนี่ยไอ้ม่วง กดรายงานแล้วไม่ยอมพูดนะครับ
สีแดงจริงเหรอ
มันน่าจะใช่โจ๊กเกอร์เปล่า ดูมันมันไม่ได้พูดอะไรแล้วนะเป็นโจ๊กเกอร์มั้ง ใครนำเพื่อไปปาดไอ้แดงที ลองข้ามก่อนไหม
อ่าฮะ
ข้ามก่อนข้ามก่อนให้นายอำเภอไปปาดมัน ไอ้ฮิฮิกูนี่แหละจะเป็นนายอำเภอเอง <laughs> ฮัลโหลสีแดง แดงฮัลโหลสีแดงทำอะไรสีแดง ขอลองขอลองเชือดหน่อยได้ไหมสีแดง แล้วสรุปเองเป็นอะไรกันแน่สีแดง เฮ้ยสีแดง เอ้ยนี่ไอ้นี่โจ๊กโจ๊กปะเนี่ยอยู่ตัวแฝงกันแน่วะไอ้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ววะเอาเฮ้ยไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่นี่เองเห็นแล้ว สีแดงทำอะไรสีแดง สีแดงจ้า สีแดงจ้าสีแดงจ้า ไอ้ หายตัว เฮ้ย ไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นวะ อ้าว ชนะแล้ว
เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นตัวนี้อะตอนแรกเป็นผู้นั้นอ่ะตอนแรกก็จะผลกัน
สิ่งที่คุณต้องทำ
ตอนแรกมันเป็นนักสะกดจิต
ทำตามคำสั่งของฉันซะ
แม่งไม่ได้เล่นตัวสะกดจิตมานานแล้วมันชิบหายเลย